สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักเช่นเคยค่ะพี่น้อง FC ใหม่ FC เก่าเนาะพี่น้องจ๋า พี่ใจก็จะพามาสรุปใน4นอยของวันที่ 16 กันเนาะก่อนไปสรุปเราก็มาฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้องจ๋า โอเคเราก็จะไปสรุปกันเลยนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับนอยเฉพาะกิจนะคะผลที่ออก25786ค่ะพี่น้องจ๋า57เรามาในชุดรวมเนาะ เข้าที่เด่น5นะคะแล้วก็ มาจับคู่กับ ตัวเลข เขาเรียกว่าเลขพี่น้องเนาะ57นะคะเพื่อนจ๋าแล้วก็86ค่ะเพื่อนจ๋า86ก็จะเข้าในตัว8นะคะเลขพี่น้องของ3นะคะเพื่อนๆพี่ใจบอกแล้วพี่ใจไม่ทิ้งนะคะเพื่อนจ๋า ก็โอเคแล้วก็ไปถ้า8เนี่ยจะเป็นตัวนี้นะคะเพื่อนเนี่ยก็จะจับคู่กับตัวนี้นะ3กับ6ตัวเดียวกันนะคะ ต่อไปรอบ ของนอยพิเศษค่ะพี่จ๋านอยพิเศษผลที่ออก66039นะคะ60เราก็มีไหม60พี่ใจก็ไม่มีนะคะแต่ว่าเราจะได้วิ่งรูด6นะคะฝั่งของ สำหรับพี่น้องคอรูดนะคะ ก็จะได้60เนาะ นะคะแล้วก็39 39แล้วก็อยู่ในชุดรวมด้วยนะคะเพื่อนมาเด่น3แล้วก็เข้าตัว9นะคะเพื่อนค่ะ นะคะชุดรวมนะ ชุดรวมเนาะอันนี้ก็ได้รูดนะคะเด่นรูดเนาะพี่ใจจะเขียนไว้เดี๋ยวเกิดจะไป มันจะไปสับสนว่าเอ๊ะทำไมวงเยอะแยะนะคะรูดนะคะ ต่อไปรอบปกติค่ะเพื่อนจ๋ารอบปกติผลที่ออก55420นะคะ5445นะคะเราก็อยู่ในชุดรวมของ นี่ค่ะเพื่อนๆอยู่ในชุดรวมนะมาด้วยกัน5445แล้วก็เข้าวิ่งรูด4ตัวนี้นะคะ เพื่อนก็เข้านะอยู่ใน54ด้วยนี่ค่ะเพื่อนๆ5445ได้ทั้งกลับได้ทั้งมีทั้งตัวกลับตัวตรงให้ด้วยนะคะ แล้วก็ มี4พี่ใจให้ดูด้วยนะพี่ใจบอกให้ดูเทียบกับ เด่นรวมด้วยนะคะเพื่อนจ๋าสำหรับ20พี่ใจก็ไม่มีนะคะแล้วก็หลุดตรงนี้ข้างล่างนะคะต่อไปรอบ VIP ค่ะเพื่อนจ๋ารอบ VIP ผลที่ออก335 3553เรายังได้นะในชุดรวมนะคะเพื่อนมาเด่น3มาเนี่ย3กับ5นี่นะคะ นะคะได้3553นะในชุดรวมแล้วก็01มาคู่เลยค่ะเพื่อนๆจ๋ามาวิ่งรูด01นะ2เด้งถ้าใครรูด นะคะรอบนี้ถ้าใครรูดก็ได้2เด้งเลยนะคะมาคู่หรือใครจะเจาะจับเป็นคู่ไปก็มีนะคะเพื่อน บางทีเนี่ยก็จับ บางทีที่เขาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นเนาะเขาก็จับได้คู่เลยนะคะเพื่อนจ๋าได้ตัวเจาะเลยเน้นๆเลยนะคะ ก็ยินดีกับพี่น้อง FC นะคะเพื่อนจ๋าถ้าใครยังไม่มีโชคมีลาภก็สู้ต่อไปนะคะอาจจะดวงยังไม่มีเนาะเราจะไปคิดอะไรนะคะถ้าค่ะ ยังไม่มีก็นะคะเพื่อนจ๋า ต่อไปของวันที่17ค่ะเพื่อนจ๋าวันที่17พี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่2 3 4 3กับ8 4กับ7นะคะเลขพี่น้องเลขตัวแทนนะเลขฝาแฝดพี่ใจก็จะจับให้อย่างนี้นะ คะเพื่อนแล้วก็สำหรับ2พี่ใจจะวาง20 21นะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้เพื่อนๆต้องเอาไปนะถ้าเกิดจะเอา23ต้องเอา28ไปด้วยนะคะพี่ใจพูดประจำนะ เขาจะตีลังกากลับตัวเลขนะคะเลขพี่น้องเลขตัวแทนนะพี่ใจพูดประจำ แล้วก็สำหรับ เลขจับคู่ในตารางก็สามารถจับได้นะคะถ้าใครจับเก่งก็ได้3ตัวนะคะเพื่อนๆจ๋า สำหรับ เด่นวิ่งรูดนะคะ พี่ใจก็จะพูดประจำเนาะอันนี้ถ้าเกิดเด่นเข้ามาแล้วนะคะเราไปจับตัวเจาะไม่ถูกเสียดายนะคะอันนี้ก็คือสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะเพราะว่ามีพี่น้อง FC ที่ต้องการอยู่นะคะสำหรับแยกเด่นแล้วก็วิ่งรูดให้นะคะ เฉพาะกิจก็2กับ3 3กับ8นะคะอย่าลืมนะคะเพื่อนๆ อย่าทิ้งเขานะ แล้วก็รอบปกติก็3กับ7นะคะ7กับ4 7กับ8 3กับ4นะ3กับ8สามารถมาจับคู่กันได้ค่ะเพื่อนจ๋า พี่ใจจะวางให้แบบนี้มันจะเป็นตัวจับคู่ก็ได้นะคะหรือก็เอามาวิ่งรูดนะคะ ก็แล้วแต่พี่น้องชอบตัวไหนนะคะเพื่อนจ๋า สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องพี่ใจก็จะฝากไว้แค่นี้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ใจด้วยนะคะเพื่อจะได้ทำคลิปหาตัวเลขสวยๆมาฝากพี่น้องทุกๆวันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ